โอเค พืชเนาะในกระบวนการของโซ่อาหารเนี่ยพืชจะเป็นจุดเริ่มต้นของโซ่อาหารเสมอนะครับเพราะพืชไม่ต้องวิ่งไปกินคนอื่น พืชมันสามารถสังเคราะห์ด้วยแสงได้ พืชนะสังเคราะห์ด้วยแสงได้ ดังนั้นเวลาเราเขียนโซ่อาหารนะครับมันจะเริ่มจากพืชเสมอ มันจะเริ่มจากพืชเสมอนะครับหลังจากนั้นเราก็เขียนลูกศรนะหัวลูกศรจะชี้ไปหาคนกินย้ำหัวลูกศรชี้ไปหาคนกินเสมอ ตอนนี้ใครกินข้าวอยู่
ผม
ไม่ใช่ใครกินข้าวในภาพ
ตั๊กแตนกบนก
อ่าตั๊กแตนกินข้าวอยู่ ตั๊กแตนกินข้าวอยู่ไม่ใช่ธนกิจกินข้าวอยู่นะถ้าจากในภาพเนี่ย
แล้วก็กบกินตั๊กแตน
อ่าแล้วก็กบมันก็มากินตั๊กแตนต่อหัวลูกศรจะชี้ไปหาคนกินเสมอ
ก็นก
แล้วก็นกจะ เป็นคนกินถัดไปแบบเนี้ยเราเรียกว่าโซ่อาหาร
กิน
ครูถามต่อถ้าตั๊กแตนตาย เกิดอะไรขึ้นไหม ตั๊กแตนตาย
ไม่กิน
กบจะ
กบก็ไม่ได้กิน
ตบกบตายไหม
ตาย
กบก็จะตายถูกกบจะตายด้วยเพราะว่ามันไม่มีอะไรกินพอกบตายนกก็จะตายเห็นไหม
ตาย
เนี่ยมันจะต่อเนื่องกันเป็นโซ่อาหารเลย ข้าวตายไหมถ้าสมมุติข้าวตายนะ ตายหมดเลยทั้งโซ่เนี่ยไม่มีอะไรมีชีวิตอยู่รอดเลย อ่ะสามคำที่สำคัญนะครับคำว่าผู้บริผู้ผลิตผู้บริโภคและผู้ย่อยสลายตอนนี้จดนะครับ เดี๋ยวครูจะอธิบายไปด้วยเนาะ ในระหว่างนี้จดสามบรรทัด แล้วครูก็จะอธิบายไปด้วย ว่าสามคำนี้หมายความว่าอย่างไง คำแรกคือคำว่าผู้ผลิต อ่าจดไปตะจดตามนะสามบรรทัดเอง วันนี้มีนิดเดียวผู้ผลิตนะครับคือพืชพืชจะเป็นผู้ผลิตเสมอ เพราะว่าพืชอะสามารถสร้างอาหารเองได้มันสร้างอาหารเองได้นะครับ
ต้องเขียนไหมคะครู
เขียนครับสามบรรทัดนี้ อ่าหน้านี้เขียนนะ พืชและสิ่งมีชีวิตสามารถสามารถสร้างอาหารเองได้ เราเรียกกระบวนการแบบนี้ว่ากระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง พืชทุกชนิดบนโลกใบนี้ที่มีสีเขียวเนี่ยจะสร้างอาหารเองได้ผ่านกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง ดังนั้นเราจะจัดพืชว่าเป็นผู้ผลิต พืชคือผู้ผลิตนะ ต่อไปคำถัดมาคือคำว่าผู้บริโภค ผู้บริโภคคือสิ่งมีชีวิตที่กินสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหาร ผู้บริโภคคือสิ่งมีชีวิตที่กินสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหาร อ่าวิ่งไปกินสิ่งมีชีวิตอื่นอย่างเงี้ยเราจะเรียกมันว่าผู้บริโภค ส่วนผู้ย่อยสลาย มนุษย์เราเป็นผู้บริโภคนะ มนุษย์เราเป็นผู้บริโภคเสือเป็นผู้บริโภคงูเป็นผู้บริโภคเนี่ยงูกินหนูอย่างเงี้ย มันต้องไปกินสิ่งมีชีวิตอื่นครับ
ครู เขียนสังเคราะห์แสงไหม
เขียนเขียนครับ เขียนทั้งสามบรรทัดเลยนะผู้บริโภคคือต้องไปกินสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหาร ตั๊กแตนอย่างเงี้ยต้องไปกินข้าวเมื่อกี้แสดงว่าตั๊กแตนก็เป็นผู้บริโภค บริโภคคือการกินเนาะ ส่วนผู้ย่อยสลาย คือสิ่งมีชีวิตที่ทำหน้าที่ย่อยสลายเช่นเห็ดราพวกนี้เป็นผู้ย่อยสลาย สิ่งมีชีวิตที่ทำหน้าที่ย่อยสลายเนาะก็คือเห็ดราพวกนี้ มันจะกินซากพืชมันจะทำหน้าที่ย่อยสลายซากซากสิ่งมีชีวิตนะ อย่างเช่นเมื่อเราตายไปเนาะถ้าใครเป็นคริสต์ที่เราไม่เผาศพนะ ก็เอาเอาไปฝังเนาะ ร่างเราก็จะสามารถย่อยสลายได้เพราะว่าเห็ดราก็จะขึ้นอย่างเงี้ย สิ่งมีชีวิตย่อยสลายก็คือพวกเห็ดราต่างๆนะครับ เนื้อหาใกล้จะหมดแล้วเนี่ย ใครเพิ่งเข้ามาขจาย กูกำลังบรรยายจะจบแล้วเนี่ยจะเป็นอันอะไรนะ จะเป็นภาระงานแล้วเนี่ย อ่าตอนนี้ให้เวลาจบนะครับ ใครมาสายใครไม่ทันแคปไว้ก่อนก็ได้นะครับ ใครคิดว่าตัวเองจดช้าจังเลยก็แคปไว้ได้เนาะ อยากให้ฝึกเขียนด้วยแล้วไม่ค่อยได้เขียนเลยเพราะว่าไม่ได้มาโรงเรียน บรรยากาศตอนกลางวันนี้ง่วงง่วง
ครับเสร็จแล้วครับ
ครับเดี๋ยวรอเพื่อนก่อน ใครเสร็จแล้วก็ดูทบทวนรอ วันนี้เปลี่ยนมา สอนอยู่ที่บ้าน
เสร็จแล้ว
รอรอเพื่อนก่อน ใครยังไม่เสร็จบ้างมีไหม
ยังไม่เสร็จครูยังไม่เสร็จ
อ่ะรอรอรอ อีกแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวป หกก็ต้องเขียนเยอะกว่านี้อีก ยิ่งโตเรายิ่งเขียนเยอะ บรรยากาศน่านอนมากเลย กลับบ้านหลับ สอนอยู่ที่บ้านก็ง่วงนอน เสร็จหรือยัง
ยังค่ะครู
เราสุมินตราก่อนสุมินตราแคปรอไว้ก่อนก็ได้
หนูหลอกข้อสุดท้ายแล้วครู
ครับ
ทำไมช้าจุง
เดี๋ยวจะมีงานหนึ่งชิ้นให้
แค่สามบรรทัดเองทำไมมันช้าจังเลย
รอรอ เสร็จยัง อ่ะใครไม่เสร็จแคปไว้นะจะไปต่อแล้วนะ ให้เวลาแคปนะครับสิบ
อีกนิดเดียวครูอีกนิดเดียว
เก้า แปดเร็วเร็วเร็ว เจ็ดหกห้าสี่สามสอง action ใครจดไม่ทันแคปไว้นะครับ ไปต่อนะ ไปต่อได้ยัง ไปต่อนะครับ
ค่ะครู
นะไปต่อนะ อ่ะกลับมาที่เมื่อกี้อู้เลอะจังเลย ใครคือผู้ผลิตจากภาพ
ข้าว
อ่าข้าวเป็นผู้ผลิตถูกต้องครับ ข้าวจะเป็นผู้ผลิต เพราะว่าพืชจะเป็นผู้ผลิตเนาะใครคือผู้บริโภคบ้าง
ตั๊กแตน
ตั๊กแตนผู้บริโภคกบเป็นผู้บริโภคไหม เป็น นกเป็นผู้บริโภคไหม เป็นเนี่ยกินหมดเลยพวกนี้กินเป็นผู้บริโภคหมดเลยแต่ในนี้ไม่มีผู้ย่อยสลายเนาะ อ่าแบบนี้นะข้าวจัดเป็นผู้ผลิต ตั๊กแตนเป็นผู้บริโภคลำดับที่หนึ่งอันนี้ไม่ต้องจดนะครับกบจะเป็นผู้บริโภคลำดับที่สอง นกจะกลายเป็นผู้บริโภคลำดับที่สามหรือเราเรียกว่าผู้บริโภคลำดับสุดท้ายในโซ่อาหารนี้ ข้าวจะเป็นผู้ผลิตนะตั๊กแตนจะเป็นผู้บริโภคลำดับที่หนึ่งคือคนกินคนที่หนึ่งเลย กบจะกลายเป็นผู้บริโภคลำดับที่สองและนกจะกลายเป็นผู้บริโภคลำดับที่สามหรือว่าผู้บริโภคลำดับสุดท้ายนั่นเองเนาะอันนี้คือโซ่อาหารนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะตอบคำถามนี้ไปด้วยกันนะอันนี้ไม่ไม่ไม่จดแล้วนะ ถ้านกในสายใยอาหารนี้ลดลงอย่างรวดเร็ว สิ่งมีชีวิตอื่นจะเกิดอะไรขึ้นนกหายไป เกิดอะไรขึ้น
กบจะไม่โดนกิน
ถูกถูกครับกบจะเพิ่มจำนวนขึ้นเต็มไปหมดเลยนกหายอ่ะกบก็จะเต็มไปหมดเลยไม่มีใครกินกบ เนี่ยถ้าแบบนี้เธอจะทำข้อสอบครูได้เลยต่อไปข้อสอง ถ้าตั๊กแตนเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วโอ้ยตั๊กแตนเพิ่มมาสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าตั๊กแตนเต็มไปหมดเลย สิ่งมีชีวิตอื่นจะเป็นยังไง
ยินไม่ทันค่ะครู
จะได้กินเยอะขึ้นครับ
กินได้เยอะ
อ่า กบก็จะเพิ่มเพราะว่าตั๊กแตนเพิ่มใช่ไหมแต่ข้าวจะลดลงนะ
ได้อิ่ม
ข้าวจะลดลงนะครับ ข้าวมันจะลดลงเพราะว่า เพราะว่า ตั๊กแตนเต็มไปหมดเลยตั๊กแตนเต็มไปหมดมันก็จะแย่งกันไปกินข้าวข้าวจะลดลง สามสิ่งมีชีวิตใดในระบบนี้หากตายลงจะทำให้ระบบนี้พัง อะไรที่
ข้าวครับ
ข้าวค่ะ ค่ะ
เยี่ยมยอดถูกต้องถูกต้อง ถ้าข้าวตายนะข้าวตายแค่หนึ่งอย่างนะระบบนี้ทั้งระบบพังลงได้เลยครับ เพราะข้าวเป็นจุดเริ่มต้นเนาะข้าวคือผู้ผลิต เนี่ยแค่นี้แหละ
สัตว์กินพืชก็จะค่อยๆหายไป
ใช่มันจะค่อยๆหายไปถูกต้องครับเยี่ยมยอด จบ จบโซ่อาหารจ้า ต่อไปเป็นงานละจ้า แป๊บหนึ่งนะขอหยุดแชร์ขอเรียกงานออกมาก่อนนะครับ กดบอ แล้วก็ขอกลับมาแชร์แป๊บหนึ่ง ตึงตึง วันนี้เป็นงานชิ้นนี้นะครับระบบนิเวศหนึ่งเนาะ
ได้เล่นเกมอีกแล้วเย้
อ่า ผู้ผลิตอะไรเป็นผู้ผลิตบ้างเสือเป็นผู้ผลิตไหมก็เอามาเติม หรือว่าเสือเป็นผู้บริโภคพืชก็เอามาเติมหรือว่าเสือเป็นผู้บริโภคสัตว์ก็เอามาเติม หรือเป็นผู้บริโภคทั้งพืชและสัตว์ก็เอามาเติม ทำเสร็จแล้วกด submit answer นะครับ submit แปลว่าส่งเนาะ submit answer ด้วยนะครับทำเสร็จแล้วแล้วปล่อยค้างไว้ไม่ได้นะต้องกด submit answer นะครับแล้วชื่อก็จะมาปรากฏที่ครู ถ้าท่านมีชื่อแล้วท่านก็จะออกจากห้องเรียนวันนี้ได้เลยนะครับ วันนี้มีงานเดียวแค่นี้เนาะ เดี๋ยวส่งลิงก์ให้นะครับ
โอ้ปะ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 
ผมจะ
ปักปักป้า
ตอนนี้เราอยู่ที่ห้าทับ
นี่โดนสะกดผิดหรือไงเนี่ย
สาม อย่าลืมพิมพ์ชื่อให้ถูกต้องนะครับ ไปแล้วหนึ่งงาน ไปในช่อง
โอครับส่งใน Google Meet ได้ไหมฮะ
ใช่ส่งใน Google Meet ด้วยสักครู่ เช็คชื่ออีกครั้งหนึ่ง
นิดเดียวเสร็จครู
ใครไม่ผ่านครึ่งไปทำใหม่นะครับเดี๋ยวจะรอดูผลนะ
ทำไมเรื่อยๆเลยเหรอครูว่าเกิดไม่ผ่านอ่ะ
ครับ ถ้าไม่ผ่านครึ่งไปทำใหม่
อ้าว my god
มีอยู่สิบ
คุณครูครับผ่านกี่คะแนนเหรอครับ
เอ็ด หกคะแนนครับ มีอยู่สิบเอ็ดข้อ อ่ารอดูชื่อนักเรียนละกันนะครับอ่าตอนนี้เชิญจัดการได้เลยครับ
ใส่เลขที่ด้วยไหมครับ
ใส่ด้วยใส่ด้วย
ชั้นนะครับ
ฉันไม่ต้องใส่เพราะอันนี้เราอยู่ห้องเดียวเนาะครูก็ตรวจได้ละ แต่เลขที่นี่จำเป็นนะ ครูจะได้ตรวจง่ายๆหน่อย
เดี๋ยว
หนูใส่ชั้นไปแล้วค่ะครู
ไม่เป็นไรใส่ไปแล้วก็ไม่เป็นไร สุภาพิษใส่ไปแล้วก็ไม่เป็นไร วิทยาศาสตร์ก็ประมาณนี้นะครับ เรียนประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะแป๊บเดียว ลอกงานอีกประมาณสิบ สิบกว่านาที
เน็ตกากครู เอามาเลยเน็ต
ได้อยู่ใจเย็นๆ อ่ะส่งมาแล้วหนึ่งคนที่ตาวัดได้แปดโอเค หรือว่าจะทำใหม่ก็ได้ให้มันเต็มก็ได้
ขอทำ
อ่าใครได้น้อยกว่าห้านี่ทำใหม่นะวันนี้
ผู้บริโภค
ผู้บริโภคคือคนกิน
คน ลิงมั้งไม่รู้
ครูหนูมีคำถาม
ครับ
คนเราเกิดมาได้ไงอ่ะ
คนเราก็เกิดมาจากการปฏิสนธิกันระหว่างไข่กับอสุจิ
ไข่กับอสุจิ
ไม่ครูแบบ คนมาเกิดเกิดคนแรกในโลกอ่ะ
เขาบอกว่าเราวิวัฒนาการมาจากกลุ่มไดโนเสาร์
ว้าว
มันเริ่มจากจริงๆมันเริ่มจาก
คุณครูครับถ้าไม่พอใจคะแนนทำใหม่
แบคทีเรียก่อน ทำไมทำไม
อีกได้ไหมครับ
ทำไม
ถ้าผมไม่พอใจคะแนน
สุภาได้เจ็ด ใช่ ไม่พอใจทำใหม่ได้ แล้วคะแนนมันก็จะมาขึ้นที่ครูนี่แหละ วันนี้ผ่านห้าคะแนนนะครับ ใครได้น้อยกว่าห้าทำใหม่ เขาบอกว่ามนุษย์เริ่มจากเชื้อแบคทีเรียต่างๆนี่แหละ แล้วพัฒนาวิวัฒนาการมาเรื่อยๆ กลายเป็นสัตว์ กลายเป็นไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ก็พัฒนามาเป็นสัตว์ปีก
ไม่ทำไม รู้เลย
วิภาดาได้หนึ่งทำไมธีรดลได้เก
ครับไก่
ผมทำใหม่คุยอยู่
้า
ไก่กับไก่อะไรเกิดก่อนครับ
แล้ว
เขาบอกว่าไก่เกิดก่อน เพราะว่าไก่พัฒนามาจากกลุ่มไดโนเสาร์มีปีก อันนี้ตอบแบบวิทยาศาสตร์นะ
ว้าว
ครูผมทำใหม่แล้วก็ได้คะแนนเท่าเดิมอ่ะ
ว้าว ทิตวัฒน์แปด สุภาพิษเจ็ด วิภาดาหนึ่ง ธีรดลเก้า ธนกฤษห้า ณัชพลเจ็ด ทิตวัฒน์แปด
ครูครับถ้าทำเสร็จแล้วแล้วคะแนนผ่านก็ออกเลย
ครับผม ธีรดลออกได้
ครับผมส่งไปแล้ว ได้กี่คะแนน
พิชยพลสิบเอ็ด วันนี้เต็มสิบเอ็ดคะแนนผ่านหก อนุธิดาสามใครไม่ผ่านครึ่งไปทำใหม่ ปุณวิทย์เจ็ด ปรินรดาเจ็ด วนิดาสองไปทำใหม่
ผู้บริโภคอ่ะ
ชัชยานุชเจ็ด
เฮ้ย
ภัทรวดีแปด
ผู้บริโภคคนกินอ่ะ นกมั้งไม่รู้ใส่ใส่ก่อน
สุภาเก้า นพสิทธิ์แปด สุมินตราหก
ครูครับคนที่ผ่านแล้วออกเลยใช่ไหมครับ
ออกได้เลยครับ พักผ่อนเตรียมเรียนวิชาถัดไปวิชาสุดท้าย เดี๋ยวจะแคปคนส่งงานทั้งหมดส่งไปในไลน์ให้นะครับ
ไม่รู้ว่าครูถูกถูกไม่ถูกไม่รู้ นั่นไง
โอ้ได้เต็มหกแล้ว
อ่าธนกฤตหก
มันเท่าเดิมอ่ะครูมันสามอ่ะครู
ไปทำใหม่ดูดีๆ
เพิ่มขึ้นมาสองคะแนน เพิ่มมาสองคะแนนอ่ะ <laughs> อะไรอ่ะงงเลย
วิภาดาสามไปทำเพิ่มใหม่ทำอีกณัฐพัฒน์เจ็ด
ไม่ถูก ทำอีกทำอีกเรื่อย
ทิติวัฒน์สิบเอ็ดวรรณสนัน หกคาบหน้าเข้ามาเรียนกันด้วยนะ
โอ้ตรวจของผมแล้วยัง
ตรวจแล้วครับ
ในที่สุดผมก็ได้สิบเอ็ดแล้วครับครู
เอ้ยผมกดผมไม่มีให้กดส่ง
ครับ Submit answer อ่ะ
ผมไม่มี
นะ อ่ะออกแล้วเข้าใหม่ถ้ามันไม่มี
คุณครูครับตรวจของผมหรือยัง
ดูแล้วคุณสุภาสิบเอ็ดสุภาพิษแปดวิภาดาสามอยู่เนี่ยณัฐพัฒน์เจ็ด ทิติ
ครูตรวจของผมแล้วยัง
ตรวจแล้วคุณธนกิจส่งมาแล้วหก
อ้าวได้แปด ทู่ผมได้แปดแล้วครู เมื่อกี้มันน่าจะมีอะไรบ้าง ครูแล้วกดตรงไหนต่อ
เดี๋ยวรอดู Submit answer อ่ะตัว S อ่ะตัว S ข้างล่างอ่ะครับ
อ๋อ ผมส่งไปแล้ว
ครับผม
ๆเออครูได้สี่แล้วโอ้สมอง <laughs>
สมองก็กลาง
อนุธิดาหก
มันง่ายมากเลยนะ
วิภาดาสี่ณัฐพลจะมีแปด
ทำไม ทำไม
คุณลังสีแปด
ยังไม่วิวการกันนะ
เสร็จแล้วออกได้นะสุมินตราเจ็ด
ได้นะเปาโคตรง่ายเลยนะเปาไอ้เปา
ผมไม่ครู
ครูถ้าเสร็จแล้วออกเลยเหรอ
ออกได้เลยครับถ้ามีชื่อแล้วออกได้เลย วันนี้มีแค่นี้ครับ
ขอลองทำมั่วๆไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่า
ทำแบบตั้งใจสิ
ใส่มั่วๆครูใส่มั่วๆอ่ะเปลี่ยนถูก
ครู
<laughs> ถูกเฉยเลย เอ้าถูกเฉยถูกแก้ว
วนิดาสี่ สุมินตราเจ็ดอนุธิดาหก
ส่งไปแล้ว
ครูครับ
ส่งไปแล้ว
ครับ
ผมมีเรื่องจะมาบอก
บอกว่า
ไอ้วันนิดา
อ่า
น่าจะมั่ว
อ่า
มั่ว
ต้องทำต้องตั้งใจ
เลยให้นิดหน่อย
ครูหนูส่งไปแล้วครูเห็นเปล่า
ลิงกินพืชกับสัตว์
วนิดาเออไม่ใช่วิภาดาเก้า
ผ่านไหมครู
ได้ได้
ได้อะ
ครับ เสร็จแล้วออกได้เลยนะครับวันนี้มีแค่นี้
มีแค่นี้จริงๆเหรอครับคุณครู
ใช่ จะเรียนอีกเหรอ
ครู ครูครับ
ครับ
ภาพหน้าขอเป็นตอบคำคำถามได้ไหม
เดี๋ยวรอดูก่อน
อยากได้ไง
เนี่ยง่ายสุดแล้วเนี่ย คาบหน้าเขียนอีกนิดหน่อย
ขอข้ามง่ายครูข้ามหน้าขอตอบคำถามตอนเริ่มได้ไหม
ครับ ได้ได้เดี๋ยวรอดูก่อน ใครเข้าไม่ได้มีไหม
ครูแค่มาจอส่งไลน์ไหม
ไม่แคปมีไม่ต้องแคปครับถ้ามีชื่อแล้วนะ เพราะเดี๋ยวครูตรวจจากตรงนี้แหละ ที่ชื่อมาขึ้นที่ครูนะ ปุณณวิทย์แปด
ครูหนูออกแล้วนะ
ครับผม
ครูผมผ่านไม่ได้เป็น
สวัสดีครับ
อ่าผ่าน
ครูคะ
ผ่านแล้วออกได้เลย ที่เหลืออยู่ในนี้ที่ทำเสร็จหมดแล้วเนี่ยได้เลยครับ
ออกแล้วนะ
มีใครอีกเดี๋ยวดูชื่อก่อน ใครทำเสร็จแล้วออกได้เลยนะ เตรียมเรียนวิชาถัดไปพักสายตานะไม่ใช่ออกไปเล่นเกมนะ ออกไปพักสายตาซะหน่อยอ๋อไอเตรียมเรียนวิชาถัดไป
ครับ
ไม่งั้นจะปวดตา
ครูครับขอแค่นี้ครับ
ครับ การพงแปด อนุธิดาแปดปุณวิทย์แปด รัฐพัฒน์ทองรัตน์เก้า ใครเข้าไม่ได้ใครมีปัญหาบอก
ครูคะ
ครับ
หนูออกแล้วนะคะ
ครับผม พีรพัฒน์เจ็ด ใครเข้าไม่ได้ใครมีปัญหาอีกบอกนะครับ ภูริชยาสองภูริชยาทำไม อ่าเดี๋ยวครูจะวางสายแล้วนะครับ ใครมีปัญหาอะไรไหม ทำกี่รอบก็ได้นะครับ